มาครับคลิปนี้ ผมจะพามาชม 7610S Turbo นะครับผม ไถหางพรวนครับพี่น้องไถหางพรวน มาพร้อมกับหางพรวน8จานนะพี่น้อง อันนี้หางนี่สียาวกว่าปกตินะ1ผาน สำหรับรถใหญ่โดยเฉพาะครับพี่น้องเอ้ย โซเฟอร์ครับแบบใจเย็นเลยครับผมไปนิ่มๆเลย แต่ว่ารู้สึกว่าลูกหนามันจะลงหลายกว่าลูกหลังจักหน่อย <laughs> โอ้ไถเขาดีขนาดพี่น้องเอ้ย มองดินเปียก <laughs> มองดินแห้งบ่รู้เด้อ โอ้บ่เป็นตะลมดอกเนาะ นี่แหละครับพี่น้อง หลังจาก ฝนขาดช่วงไปประมาณสัก2 อาทิตย์เนาะ ฝนบ่ตกเลย ก็เริ่มทำการเปิดนาดินเตรียมดินปลูกอ้อยกันแล้วนะครับผมทีมงานใหญ่ๆ เสียงดังฟังชัดบ่พี่น้อง ความแข็งความแกน คลิปนี้ก็อยู่กับ 7610S Turbo กับทีมงานไร่พรเจริญ2นะครับห่างหายกันไปโดนนะครับกับทีมงานไร่พรเจริญ2นะครับ น่าจะเป็น งานแรกของเพิ่นหรือเปล่านะครับสำหรับงานไถ ฮะเดี๋ยวเราถ่ายทางพี่ดีกว่า เดี๋ยวถ่ายคนกลับมากันครับพี่น้อง ครับแบบชิวๆเลย ใส่รอบประมาณ1,500ได้นี่ครับคิดว่า โอ้เร็วเติบอยู่ โซเฟอร์ครับแบบใจเย็นเลยพี่น้อง เดี๋ยวมันการกินดินของฐาน เป็นใจพี่น้อง เขาท่อกันสรุปเลย เจอดินแกน เจอดินแกนแล้ว โอ้ไทยดีใช่ปะ มองหัวพ่น ไงไงไง ไง มองดินเปียกไข่ยังน้อยพี่น้องมองไง โอ้ นี่แหละครับพื้นที่ เพิ่นน่าจะเป็นแปลงโละต่ออ้อยนะครับนี่ แต่ว่าอ้อยมันบ่เกิด เขาจะเอาง้อมาเลี้ยงใส่ มองน้ำโพดมันเลยแกนพี่น้องง้อมันเหยียบ โอ้เมื่อย วายมันแลนมาเร็วกับแลนเร็วคือเก่าพี่น้องเลย อันนี้หางของอีหยังนี่ผมบ่รู้นะผมจำบ่ได้แล้ว <laughs> แต่ว่าถามว่าไถดีว่าไถดีครับหนัก ไถเขาดีแล้วพี่น้อง นี่ครับมึงการตั้งคัดท้าย นี่ครับของเจ้าของหางค่ายนี่นะ ก็อยากออกแบบมาได้แบบพอดีเลยนะครับผม เนี่ยมันจะยืดซื่อนี่พอดี นี่อันนี้ถือว่าคัดได้ดีเลยนะครับผม ไถนี่ตรงเดะเลย ฮะ มึงอีกหน่อยกันนะพี่น้องโอ้เมื่อย จวด จวดจาดฟาดบึ้ม เนี่ยพี่น้องลูกหนามันยังอยากลงเลิกก็ลูกหลังจักหน่อย แต่ว่าถามว่าเขาดีขนาดนี้พี่น้องเนี่ย แต่มันกบหยานะครับเพราะว่า ระยะผ่านมันทีนะครับผม มันมีจังหวะที่ให้ ขี่ไถได้กบเลย มันขี่กันซื่อๆเราภาษาบ้านผมก็ง่ายหยาง่ายหยา ผานแบบนี้เหมาะสำหรับเอาไปพวน ก้อนปลูกนะพี่น้อง สิใช้ได้การเป็นอย่างดีเลยล่ะ เพราะว่าดินมันสินวลเลย นี่พี่น้องการตั้งคัดท้ายมันตั้งให้ดีคักขนาด โอ้สุดจัดสุดจัด <laughs> แลนแต่น้ำรถไถผมมือไหนก็ได้โอ้ ของมักของชอบเนาะ ของแท้ โอ้ไถเขาดีนะครับผมมันหนัก ถ้าไล่ให้เป็นหางหกนี่ผมว่าจะกบหญ้าบักมิดเลย นะครับไล่ออกให้เหลือ6ผาน จาก8ผานไล่ออก2ผานนะพี่น้อง เรียบร้อยแล้วครับผมงานนี่ มึงลองกลางไปเลยพี่น้อง <laughs> ติการจะเนี่ยเนาะพี่น้องเนาะ ไง โอ้เรียนน้ำจักหน่อยก่อน เดี๋ยวพี่น้องจะไปเห็นรถไถ <laughs> โอ้ติการของหมออยู่ โอ้แล่นเร็วสุดแล้วครับ <laughs> แล่นเร็วอยู่ ผมนี่แล่นเร็ว <laughs> เพราะแม่นรถไถ โอ้ได้การทั้งหมออยู่ครับผม ตรงว่าพี่น้องเดี๋ยวนะ โอ้ก็ถือว่าผ่านอยู่บ่ขี้ไล่แล้วทำนี่ โอเคนะครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ผมกับพามาชม 7610S ไถหางพรวน 8 จานเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสิไปท้ายขั้นใดไปท้ายอยู่สายฝากพี่น้อง FC ติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ